คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาที่ Fishing God กันนะในเว็บไซต์ lsm99 นะครับผมวันนี้ผมมีเครดิตที่ หนึ่งพันห้าร้อย เครดิตนะครับ โอเคก็เดี๋ยวจะเป็นไงครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะ มา มามาถุงเงินนะผมถุงเงินถุงเงินถุงเงิน โอ้โหถุงเงินไม่ติดเลยว่ะเฮ้ยแปลกๆครับผมปกติถุงเงินนี่มันติดง่ายกว่านี้นะทำไมวันนี้ถุงเงินมันแข็งจังวะ อุ้ยมังกรทองมาครับผมสามร้อยห้าสิบโอเคสวยอยู่ โอ้โหมันร้อยคนอื่นยิงติดนี่ว่ะไม่ใช่ผมยิงติดนะครับผม โอ้เอ้ยแม่งเซ็งว่ะ โอเคหวังราชาครับผม เออราชามาไม่เคยทอดทิ้งครับผม ไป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 เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ มาเข้ามาเข้าน้อยไม่สนแล้วครับผมขอแค่ให้มันเข้าอ่ะผมโอเคหมดอ่ะอุ้ยหนึ่งพันเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้กำไรมาแล้วนะครับผมหนึ่งพันบาทนะครับ เอาเรื่องจัดว่ะทุกคนอุ้ยมังกรก็มาเว้ยเฮ้ยเอาว่ะคลิปนี้คลิปนี้ได้เรื่องอยู่เนี่ยเอาจริง ไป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  โอ้โหอย่างมาครับผม ดูทรงจะขาดทุนแล้วว่ะทุกคนไม่ใช่ขาดทุนนี่ทรงก็แบบกำไรจะต่ำกว่าพันแล้วนะถ้าผมยิงต่ออีกหน่อยเนี่ย อืมผมว่าผมพอดีกว่าไหมทุกคนแต่ว่าแบบคลิปสั้นมากเลยคลิปนี้ โอเคขอลดหน่อยนะครับผมมา ลองดูว่าผมเผื่อบวกอีกนะแต่ว่าแบบบวกน้อยก็เอาครับ ไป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  โอเคพอไม่น่าบวกแล้วมั้งครับผมแล้วก็น่าจะมาได้แค่นี้นะครับผมวันนี้ก็กำไรของเรานะครับผมอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผมก็ถือว่าโอเคมากแล้วนะโอเคงั้นผมขอพอเท่านี้ก่อนดีกว่าทุกคนโอเคผมปล่อยเมาส์แล้วไม่ยิงต่อแล้วครับ ก็โอเคเป็นไงกันบ้างครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะ กด subscribe นะครับผมและอย่าลืมกดไลค์นะครับกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะ และสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับผมในคราวหน้า สวัสดีครับ